สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องนปื้ฟิวเจอร์ จากคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดครับ ครั้งนี้เราจะมาทำใบงานเรื่องมาตราตัวสะกดครับ ใน Live Worksheet นะครับ เดี๋ยวมาตราที่เราจะมาทำตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นแม่กอกาครับ ใครพร้อมแล้วไปทำกันเลยครับ เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กอกา ความจริงยังมีอีก2แม่นะครับ คำชี้แจงให้นักเรียน เลือกพยัญชนะ ใส่ในช่องสี่เหลี่ยม นี่เป็นสี่เหลี่ยม ให้ตรงกับความหมายของภาพ อันนี้ มาลัย อันนี้อี อีกา ทา ทาสี อันนี้ฝาชี อันนี้ฝาชี ฝาชี ตะปู ตะปู จำปี จำปี ตีงู วงรี วงรี ต่อไปเราไปกด finish กันเลยครับ finish ก็คือแบบ ตรวจเป็นการตรวจ 10 เต็ม 10 ครับ เก่งจังเลยเรา ต่อไปเป็นแม่ กกครับ อีก ตรงข้างบนมีตรงให้แบบไม่ใช่ดิ มีให้ใส่ชื่อด้วยนะครับ มาตราตัวสะกดแม่กก คำชี้แจงให้นักเรียนเติมตัวสะกดที่หายไป ให้ถูกต้อง อันแรกเป็นกระจก แม่กกใช่ไหมแม่กกก็กอไก่นี้หมวกก็กอไก่คุกกี้ก็กอไก่ตุ๊กตาก็กอไก่ อันนี้เนคไทต้องเป็น คอควาย อันนี้ก็สุนัขก็ต้องเป็น ขอไข่ ตัวเลข ขอไข่ เมฆ เมฆก็ต้องใช้ อันนี้ ทอนางมณโฑ ดอก ดอกไม้ ดอกไม้ จิ๊กซอ จิ๊กซอ จิ๊กซอง่ายมาก โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวลืมไปเลยนะครับว่าต้องทบทวน อันนี้เป็นกระจก หมวก คุกกี้ ตุ๊กตา เน็กไท สุนัข อันนี้ตัวเลข เมฆ ดอกไม้ จิ๊กซอ เดี๋ยวเราไปกด finish กันเลยครับ ได้10เต็ม10ครับ สุดยอด ได้10เต็ม10ต่อไปเป็นแม่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นแม่กด คำชี้แจงให้นักเรียนนำพยัญชนะที่กำหนดให้ไปเติมในคำให้สมบูรณ์ มีให้ใส่ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ โทรทัศน์เป็นสอสลา รถยนต์เป็นถอถุง เตารีด ดอเด็ก มงกุฎ โดชดา ธนบัตร อันนี้อ่านว่าธนบัตรนะครับ ไม่ใช่แบบ ทนบัตร มันอ่านว่าธนบัตรนะครับ ผมลืมอันนี้ใส่ลงไป อันนี้คือธนบัตรนะครับ ตำรวจ ครุฑ เพชร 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 อันนี้กระดาษ กระดาษสสี อันนี้พลาสติก สอเสือ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันบ้างนะครับ พลาสติก โทรทัศน์ รถยนต์ เตารีด มงกุฎ ธนบัตร ตำรวจ ครุฑ เพชร กระดาษ เดี๋ยวเราไปลองกด finish กันเลยครับ ได้10เต็ม10ครับ คือผมจะให้เพื่อนๆ เอ้ย ไม่ใช่ ผมจะให้ทุกคนลองสังเกต ตัวสะกดแต่ละตัวสะกดนะครับ อันนี้คือแม่กด ตัวสะกดเป็นดอเด็ก แต่ที่ผมใส่มา มันไม่มีดอแต่เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันมีดอเด็กนะครับ เอ้ย มีดอเด็กผสมแล้วก็มีตัวอื่นผสม เพราะว่ามันเป็นตัวสะกดไม่ตรงแม่นะครับ แม่กก แม่กกก็ด้วยนะครับ นี่ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่ช่อง Noble Future เพราะช่อง Noble Future เป็นช่องของผมเองครับ ก็คือช่องที่อยู่ตรงนั้นครับ ที่ผมชี้อยู่ ที่อยู่มุมบนขวาครับ แล้วก็กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ